สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับปาล์มอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ปาล์มมีโกสนสวยๆมาฝากมานำเสนอครับผม มาในไซส์กระถาง แปด นิ้วนะครับผมราคากระถางละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท จัดส่งฟรีนะผมปกติกระถาง แปด นิ้วราคาจะอยู่ที่ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ บาทเลยนะครับผม คลิปนี้นะผมปาล์มให้ในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท จัดส่งฟรีนะผมมีหลากหลายสายพันธุ์หลากหลายชื่อนะผมขอแนะนำเลยว่าอย่ากอคลิปนะครับผมเดี๋ยวจะพลาดไม้สวยๆนะครับผมเริ่มกันที่ต้นแรกนะครับผมต้นนี้มีชื่อว่าแสงอาทิตย์นะครับผมสวยมากนะครับผมต้นใหญ่ต้นแข็งแรงนะครับผมฟอร์มสวยมากนะครับผม แสงอาทิตย์นะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับผมสวยมากนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าท่าช้างนะผมโกสนที่มีลักษณะสีชมพูนะผมต้นนี้คือสวยสมบูรณ์มากนะครับผมนี่ครับดูสีชัดๆนะครับผมท่าช้างสีชมพูนะครับผมสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับผมกระถางแปดนิ้วนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีนะผมสั่งสิบต้นแถมให้หนึ่งต้นนะครับผมต้นนี้ท่าช้างนะครับ ต่อไปครับผมโกสนสองต้นนี้เป็นไม้ตั้งคู่นะผมที่มีมาพร้อมกันนะผม ต้นนี้มีชื่อว่าพุทธคุณนะครับผมสวยมากนะครับผมน่าเก็บสะสมนะครับ พุทธคุณนะผมต้นนี้ราคาจะพิเศษนิดนึงนะผมราคาจะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสำหรับพุทธคุณต้นเดียวนะครับผมที่ราคาสองร้อยห้าสิบบาทนะผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าธรรมคุณนะครับผมธรรมคุณปาล์มให้ในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะผมเพราะว่ามีจำนวนเยอะนะผมแต่ว่าพุทธคุณเนี่ย ยังไม่มีจำนวนเยอะนะผมสวยมากน่าสะสมนะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะผมพุทธคุณนะครับส่วนธรรมคุณปาล์มให้ในราคาเหมือนเดิมครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีนะผมนี่ครับตั้งคู่กันนะผมพุทธคุณกับธรรมคุณนะครับสวยมากนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าสัตตบริพันธ์นะผมเป็นโกสนที่หายากนะผมปกติไซส์แบบนี้ราคาจะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทเลยนะครับผม คลิปนี้นะผมเฉพาะคลิปนี้นะครับผมปาล์มให้ในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสำหรับสำหรับสัตตบริพันธ์ต้นนี้นะครับผมขอบอกเลยว่าสวยหายากนะครับผมไม่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปอย่างแน่นอนนะครับผมสัตตบริพันธ์นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าดารารัตน์นะผมหาย หายไปนานเลยนะผมสำหรับดารารัตน์นะผมตั้งแต่ปาล์มเริ่มขายโกสนมานะผม ตั้งแต่ช่วงแรกๆที่ได้ที่ได้มาขายนะครับผมตอนนี้ก็ปีกว่าแล้วนะผมเพิ่งมาเจอนะครับ เนี่ยต้นนี้คือดารารัตน์นะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมมีเพียงหนึ่งต้นเท่านั้นนะครับผมสวยมากนะครับ ดารารัตน์นะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเลิศนิมิตนะครับผมไม่มีตามท้องตลาดทั่วไปอย่างแน่นอนนะผมสวยและหายากนะผมกระถางแปดนิ้วนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับผมเลิศนิมิตนะครับผมสวยมากหายากมากมีจำนวนน้อยมากนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเพลินจิตนะครับผมสวยมากต้นนี้ใบใหญ่ลายสวยลายเด่นนะครับผม เพลินจิตนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับผมต้นนี้สวยมากนะครับเพลินจิตครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่า ขุนเหล็กนะครับผมต้นนี้สวยมากนะครับผม ใบใหญ่ๆแบบนี้เลยนะผมเป็นไม้ที่กัดออกไปทางสีชมพูสีแดงนะครับ ต้นนี้ลายเด่นชัดเจนสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับผม ขุนเหล็กนะครับกระถางแปดนิ้วหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าพระจันฉายนะครับผมต้นนี้สวยมากนะครับ พระจันฉายนะครับผมสวยและหายากนะครับผมพระจันฉายเป็นไม้ประกวดเลยนะครับ นี่ครับผมสวยมากนะครับผมพระจันฉายนะครับกระถางแปดนิ้วหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าอารีนะผมโกสนใบกลมนะครับ สีชมพูนะผมลักษณะเด่นของเขาคือสีชมพูกับลายของเขานะครับผมสวยมากนะครับผมลายเด่นชัดเจนสีสวยนะครับผม อารีต้นนี้ความสูงนะครับผมไม่ต่ำกว่าสามสิบเซนติเมตรนะครับผม อารีนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเกตชัยโยนะครับผมต้นนี้สวยมากลายสวยลายเด่นนะครับผมต้นนี้คือฟอร์มสวยนะครับผมปกติไซส์นี้นะครับผมราคาจะอยู่ที่สองร้อยยี่สิบถึงสองร้อยห้าสิบบาทเลยนะครับผมเฉพาะคลิปนี้นะผมให้ในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีนะผมกระถางแปดนิ้วนะครับ เกตชัยโยนะครับผม ต้นต่อไปครับผม ต้นนี้มีชื่อว่าสังทองนะผมเป็นโกสนใบยาวนะครับ ลักษณะโดดเด่นก็คือ เกลียวนะครับผมใบบิดเกลียวได้สวยมากนะครับผม จะกัดสีออกไปทางสีชมพูเลยนะครับผมสังทองนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับผมและขอบอกเลยว่ามีเพียงหนึ่งต้นนะครับผมสังทองครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าปิ่นแก้วนะครับผมเป็นโกสนที่มีสะโพกนะครับสะโพกใหญ่ปลายใบบิดเกลียวนะครับผมปิ่นแก้วนะครับผมนานๆจะมีมาให้หนึ่งครั้งนะครับผมคือสวยมากนะครับ นี่ครับผมปิ่นแก้วนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่า มหามนตรานะครับผมต้นนี้ใบกลมสวยมากนะครับผมหายากมีจำนวนน้อยนะครับผมมหามนตรานะครับกระถางแปดนิ้วหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่านกกระจิบนะครับผมสวยมากนะครับผมนกกระจิบพอมีจำนวนอยู่นะครับผมรีบ เอฟ รีบเก็บได้เลยนะครับผมนกกระจิบนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเศรษฐีบ้านดอนนะครับผมเป็นโกสนใบกลมที่ใหญ่มากนะครับผมสวยและหายากนะครับผม เศรษฐีบ้านดอนนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าร้อยรักนะครับผมสวยมากนะครับเป็นโกสนใบกลมนะครับผม สวยแบบสมบูรณ์นะครับผมร้อยรักนะครับผมจะเป็นลักษณะสีชมพูนะครับผมลักษณะจะสีชมพูนะครับสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับผมร้อยรักนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าปลางทิพย์นะผมเป็นโกสนที่มีสะโพกใหญ่นะครับผม ปลายใบบิดเกลียวนะครับผมสวยมากนะครับยอดเดินดีอย่างแน่นอนต้นนี้นะครับความสูงไม่ต่ำกว่าสี่สิบเซนติเมตรนะครับผม ปลางทิพย์นะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าสายทานนะผมเป็นโกสนใบยาวนะครับ สีชมพูนะครับผมต้นนี้สวยมากนะครับผมกระถางแปดนิ้วนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับผมสายทานนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าคุณธรรมนะครับผมสวยมากนะครับจะเป็นไม้ตั้งคู่กับธรรมคุณสังฆคุณแล้วก็พุทธคุณนะครับส่วนต้นนี้คือคุณธรรมนะครับผมสวยมากนะครับผมลักษณะสีชมพูเลยนะครับผม คุณธรรมนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่ายอดเพชรนะครับผมไม้โกสนในตำนานนะครับผมสวยมากนะครับ ยอดเพชรนะครับผมกระถางแปดนิ้วหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับผมยอดเพชรครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าสะพานพระพุทธเลิศล่านะครับผมมีเพียงหนึ่งต้นเท่านั้นนะครับ สะพานพระพุทธเลิศล่านะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าอุ้มซับนะครับผมอุ้มซับนะครับผมต้นนี้หายากนะครับมีจำนวนน้อยมากนะครับผมทั้งสวนน่าจะมีแค่สองต้นนะครับผมนี่ครับปาล์มได้มาหนึ่งต้นนะครับอุ้มซับนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ปาล์มขอบอกเลยว่าหายากอย่างแน่นอนนะครับผม น่าเก็บสะสมนะครับต้นนี้มีชื่อว่าทับทิมจันทร์นะครับผมปกติที่ปาล์มเคยขายมาขายอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบถึงหกร้อยห้าสิบ บาทเลยนะครับผมต้นนี้นะครับปาล์มให้ในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทจัดส่งฟรีครับผมทับทิมจันทร์นะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าข้าวทิพย์นะครับผมยังไม่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปนะครับผมยังเป็นไม้ที่หายากอยู่นะครับผมทั้งสวนมีอยู่สามต้นนะครับผมเจ้าของสวนแบ่งให้ผมหนึ่งต้นนะครับผมคือต้นนี้นะครับ ข้าวทิพย์นะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่ามนทาทิพย์นะครับผมหายากนะครับมีเพียงหนึ่งต้นเท่านั้นนะครับผมทั้งสวนมีแค่หนึ่งต้นนะครับผมสำหรับมนทาทิพย์นะครับผมสวยมากนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเทพพิทักษ์นะครับผมสวยมากนะครับผมเป็นไม้จำเพาะสวนนะครับผมยังไม่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปนะครับผมชื่อว่าเทพพิทักษ์นะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทกระถางแปดนิ้วครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่ากอบบุญนะครับผมสวยมากนะครับใบกลมลายสวยลายเด่นนะครับผม กอบบุญนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้หายากนะครับผมมีจำนวนน้อยมากนะครับ ต้นนี้มีชื่อว่าคนทีทองนะครับผม คนทีทองนะครับผมสวยมากหายากนะครับผม หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่ารับเงินนะครับผมสวยมากนะครับรับเงินจะเป็นลักษณะใบกลมใหญ่นะครับผมรับเงินกระถางแปดนิ้วหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้คือรับทองนะครับผมสวยมากนะครับผมใบขึ้นเป็นชั้นเป็นระเบียบแบบนี้เลยนะครับผม รับทองนะครับผมแนะนำให้ตั้งคู่กันเลยนะครับผมต้นนี้รับเงินนะครับผมต้นนี้รับทองนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่า นิรันดรนะครับผมสวยและหายากมากไม่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปนะครับผมนี่ครับนิรันดรนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทกระถางแปดนิ้วนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าดาวิกานะครับผมสวยและหายากมากห่างหายไปนานนะครับผมเพราะว่าเพิ่งทำจำนวนได้นะครับผมได้มาแล้วครับผมสำหรับดาวิกาต้นนี้นะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจด จัดส่งฟรีครับ ต้นต่อไปครับผม ต้นนี้มีชื่อว่าบุญผลานะครับผมไม้ที่คุณลูกค้าหลายๆท่านตามหาอยู่นะครับผมมีเพียงหนึ่งต้นหนึ่งเดียวเท่านั้นนะครับผมบุญผลานะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีมีเพียงหนึ่งต้นนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเฉลิมพลนะครับผมสวยมากนะครับมีเพียงหนึ่งต้นเช่นเดียวกันนะครับผมเฉลิมพลนะครับกระถางแปดนิ้วหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าพุทธมณฑลนะครับผมมีเพียงหนึ่งต้นมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นนะครับผม พุทธมณฑลนะครับผมกระถางแปดนิ้วหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเพชรคุ้มนะครับผมสวยมากใบใหญ่นะครับผมใบใหญ่กว่าฝ่ามือของปาล์มนะครับผมมีชื่อว่าเพชรคุ้มนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทกระถางแปดนิ้วจัดส่งฟรีครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าแหลมสมิลานะครับมีเพียงหนึ่งเดียวหนึ่งต้นเท่านั้นนะครับผมแหลมสมิลานะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับผมแหลมสมิลานะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าดุดดาวนะครับผมดุดดาวเป็นไม้ใบยาวนะครับสวยมากนะครับผม ดุดดาวนะครับผมกระถางแปดนิ้วหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่ามหาชนะชัยนะครับผมสวยมากนะครับเป็นไม้จำเพาะสวนนะครับผม นี่ครับมหาชนะชัยนะผมเป็นลูกไม้ของคุณลุงบันเทิงนะครับผม บิดเกลียวได้สวยมากนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าตามตะวันนะครับผมสวยมากนะครับผมหายากนะครับตามตะวันนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าคะชาชาตินะครับผมสวยมากนะครับใบบิดเกลียว ทรงสวยนะครับผมคะชาชาตินะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีกระถางแปดนิ้วนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าสุคิรินนะครับผมต้นนี้สวยมากนะครับฟอร์มเต็มใบไม่มีหล่นเลยนะครับผมสุคิรินนะครับผมกระถางแปดนิ้วหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีครับ ต้นต่อไปครับผม ต้นนี้คือราชินีแห่งโกสนนะครับผมเป็นโกสนใบกลมใหญ่นะครับสีชมพูนะครับผมมีชื่อว่าบุษรินนะครับผมราชินีแห่งโกสนนะครับผม สวยมากนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่า จันทบูรณ์นะครับผมสวยมากนะครับมีน้อยนะครับผม จันทบูรณ์นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับ ต้นต่อไปครับผม ต้นนี้มีชื่อว่าหิมมะวันนะครับเป็น ไม้มีสะโพกนะครับผมใบบิดเกลียวนะครับปลายใบบิดเกลียวนะครับผม หิมมะวันนะครับหายากมากนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทกระถางแปดนิ้วจัดส่งฟรีนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าภูพานนะครับผมสวยมากนะครับผม ภูพานนะครับใบกลมใหญ่ นะครับผมหายากนะครับผม หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีครับภูพานนะครับ ต้นต่อไปครับผม ต้นนี้มีชื่อว่าพระรามนะครับผมเป็นโกสนใบยาวนะครับ พระรามหายากนะครับผม แล้วราคาแบบนี้นะครับผมมีเพียงต้นนี้ต้นเดียวเท่านั้นนะครับผมพระรามนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทกระถางแปดนิ้วจัดส่งฟรีนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าไอยเรศนะครับผมสวยมากนะครับผมกระถางแปดนิ้วหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับไอยเรศนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าเนปาลนะผมเนปาลปกติแล้วนะผมจะไม่มีมาปล่อยในไทยเยอะนะผมส่วนมากจะส่งแต่นอกนะผมส่งต่างประเทศนะครับ ปาล์มเพิ่งได้มานะผมต้นนี้ไซส์นี้นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าสีบางมดนะครับผมสวยมากสีสวยฟอร์มสวยนะครับ กระถาง แปด นิ้วนะครับผม หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทจัดส่งฟรีนะครับ สีบางมดครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่ามณีนาคราชนะครับผมเป็นโกสนสีแดงนะครับผมสวยมากนะครับมณีนาคราชนะครับผม หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทจัดส่งฟรีครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่างามเจริญนะครับผมสวยมากนะครับ ใบกลมใหญ่บางใบก็ไม่ใช่ใบกลมนะผมบางใบปลายใบก็แหลมนะครับ ดูอย่าง ต้นนี้นะผมลักษณะใบคือแปลกมากสวยมากนะครับผมงามเจริญนะครับ ปิดท้ายด้วยที่ต้นนี้นะครับผมต้นนี้คือลูกไม้นะครับผมเป็นลูกไม้ยอดแรกนะครับผมยังไม่ได้ตัดทำจำนวนเลยนะผมคุณลูกค้าที่ได้ต้นนี้ไปจะเป็นผู้ที่โชคดีมากๆนะครับผมลูกไม้นะครับผมสวยมากเป็นไม้มีสะโพกนะครับ ปลายใบบิดเกลียวแบบนี้เลยนะครับผม ปิดท้ายด้วยที่ลูกไม้ต้นนี้นะผมลูกไม้ต้นนี้นะครับ ปาล์มให้ในราคา สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมเพราะว่าไม่มีที่ไหนอย่างแน่นอน แล้วก็เป็นต้นแรกแล้วก็ต้นสุดท้ายนะผมเพราะว่าไม่ได้ตัดทำจำนวนไว้นะผมมีเพียงหนึ่งต้นเท่านั้นนะครับผม สนใจรับทักแชทได้เลยนะครับ หรือโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง ห้า หก หก เก้า นะครับผมเบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้นะครับผมฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ